สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งค่ะนะคะ แล้ววันนี้เอมมี่จะพามาอัปเดตสต็อกรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ มีรุ่นไหนน่าใช้งาน มีคันไหนที่โดนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวไปไล่ชมกันเลยนะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ของเรานะลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ และที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครท่านใดชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ อยากปรึกษา อยากสอบถาม หรืออยากทราบรายละเอียดตัวรถคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมคันแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะอ่ะตัวนี้นะคะเป็น Isuzu Mu X ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า สีขาวค่ะคันนี้นะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกมากๆนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตลอดสัญญานะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี สภาพสวยนะคะ ประวัติชนหนักไม่มีนะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่แสนกลางๆนะคะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ แล้วคันนี้นะคะ ตรวจสภาพตัวรถไปถึงเกือบ สามร้อย รายการนะคะ ซึ่งลูกค้านะสามารถอ่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตรวจสอบตรวจสอบได้เลยค่ะนะคะ คันนี้นะราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจากลูกค้าจ๋าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu X คันนี้ เพียงแค่รายได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะ สวยๆค่ะพี่รถมือเดียวป้ายแดงนะ รถปลดนะคะ รถปลดระวางรถบ้านทั้งหมดเลยนะคะอืมทุกคันมีเล่มจริงแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยที่เพชรยนต์นะสำหรับตัวนี้ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์แสนกลางๆ สนใจก็ inbox อ่าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะ Isuzu Mu X อีกเช่นเคยค่ะนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น โล ไมล์น้อยมากๆค่ะ คันนี้ไมล์ สามหมื่น ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ราคาตั้งขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยมากๆนะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียน เจ็ดห้าสอง กรุงเทพนะคะ ได้ป้ายเลขทะเบียน สาม ตัว ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานค่ะ สภาพตัวรถสีขาวนะ รถสวยๆเหมือนกันคันนี้ ได้ไมล์น้อยได้ความสดค่ะ สภาพตัวรถภายในนะคะ คันนี้เป็นตัวโลนะพี่นะ ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวเริ่มต้น ออปชั่นที่ได้มาก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอ touch screen นะคะ พร้อมกล้องถอย ตัวแอร์นี่เป็นแอร์ระบบดิจิอาปรับมือนะคะ แอร์ manual นะพี่นะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ มีเบรกโฮออโต้โฮให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Low คันนี้ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะได้ปียี่สิบสองนะคะแต่ได้ราคาที่ถูกนะแปดแสนกว่าบาทนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะสวยๆอีกหนึ่งคันสำหรับตัวนี้ค่ะเผื่อใครท่านใดสนใจนะคะมาลองขับกันได้นะมาลองชมลองขับกันได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพมาหาน้องเอมมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะไม่มีวันหยุดนะสำหรับรถคันนี้ราคานี้เลยค่ะนะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบสอง สีขาวคันนี้นะคะ สามารถทัก inbox โทรมาได้เลยนะคะเรามีคลิปรีวิวทุกคันแล้วนะคะนะเดี๋ยวเอมมี่ส่งคลิปรีวิวเต็มๆให้สำหรับใครที่สนใจคันไหนนะคะแล้วคันนี้เป็น Fortuner ค่ะนะคะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว V Sigma โฟร์ ขับสี่ สีบรอนซ์เงินค่ะรถปลดระวางนะตัวรถสวยงามมากๆเลขไมล์ เก้าหมื่น โล ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะนี่สวยๆเลยสีบรอนซ์นะคะ ดูภายในสำหรับภายในคันนี้ two-tone ดำสลับกับตัวสีส้มชามัวนะคะ ออปชั่นครบจัดเต็มแล้วนะคะตัว Cruise Control Paddle Shift มีมาให้นะคะแล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลัง Navigator อะไรพวกนี้มีให้หมดเลย แอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ นะสำหรับใครชอบสายลุยสายเดินทางนะคะท่องเที่ยวตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัวขับสี่นะมีเกียร์ โฟร์ wheel ให้นะคะปรับเปลี่ยนโหมดขับสองขับสี่ได้สำหรับตัวนี้ นี่ค่ะ นะคะรถมือเดียวนะรถมือเดียวสภาพสวยงามคันนี้ประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะสนใจคันนี้นะผ่อน หมื่นห้าพัน เหมือนกันค่ะตัว สองจุดแปด รุ่น V เครื่องยนต์ดีเซลขับสี่นะคะ คันนี้นะใครสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ Fortuner สองจุดแปด ตัว V Sigma โฟร์ ค่ะรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะรถสีดำนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัวพิเศษนะคะคันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดเก้า Dionic สีดำนะตัวกระจังหน้าสำหรับตัว Dionic ก็จะเป็นอ่าลมดำอย่างนี้เลยสวยๆค่ะพี่ อ่าล้อแม็กก็เป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะขอบสิบแปด ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆนะแล้วก็ สภาพภายในให้ชมกัน เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะรถผ่านการดูแลโดยศูนย์อีซูซุทุกระยะ นี่ค่ะ สภาพดีเลยนะรถสวยๆคันนี้นะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะรถใช้งานแค่มือเดียวไม่ช้ำไม่หลายมือไม่หลายใจแน่นอนสำหรับรถตัวนี้นี่มีจอกลางให้ค่ะนะจอกลาง จบๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Dionic สีดำ นี่ค่ะ ป้ายทะเบียน หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด กรุงเทพได้ป้ายนี้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่บริษัทเรานะคะ คัดเกรดคุณภาพตัวรถเข้ามานะคะ ลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนนะ สนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ แล้วมาดูอีกคันหนึ่งกันค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะ เข้ามาใหม่พิเศษสุดๆเลยกับ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ ตัว สามจุดศูนย์ Duonic นะ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สี่หมื่น โลนะ ไมล์น้อยมากๆ คันนี้ไมล์ สี่หมื่น สภาพสวยค่ะนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้สีดำนะคะ สนใจคันนี้นะ เจ็ดแสน อ่า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงและไมล์น้อยนะ คันนี้ได้ความสดไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นเอง นี่ค่ะ ดูภายในนะคะ ให้ชมกันแบบไวๆ นี่เลยภายใน ดำนอกดำในค่ะนะคะ รถสวยๆนะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะคะ เบาะหนังคูแม็ก เบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่สภาพดี นี่ค่ะนะคะ ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน นะ ผ่อนสบายๆ รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ ไม่ต้องกู้ร่วม ไม่ต้องค้ำ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะสำหรับรถคันนี้ นี่เลย นะคะ เห็นไหมเอ่ยสำหรับตัวนี้นะ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยนะ คันนี้ได้รถไมล์น้อย ไมล์แท้ค่ะนะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ book service ศูนย์ครบถ้วน รถ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้นะ add ไลน์เบอร์โทรได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะนะคะ แล้วอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Fortuner เข้ามาใหม่ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V รถปี สิบเก้า นะคะ ไมล์แสนกลางๆนะ แต่ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์แสน อ่า ไมล์แสนกลางๆ ราคานี้ราคาเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนถูกๆเลยนะคะ ตัวรถสีดำที่เป็นตัวท็อป สองจุดสี่ นะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างแล้วก็รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะ คันนี้นะ นี่ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ก็สอบถามกันมาได้ สอบถามกันได้เลย รถมือเดียวป้ายแดงค่ะพี่ ผ่อนอยู่ หมื่นห้าหมื่นหก ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนไม่เกินนี้ นี่ค่ะนะคะสำหรับรถตัวนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็มาเลือกชมมาลองขับกันได้ สำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu Mu X สีดำนะ รถปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Duonic ค่ะนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะ มีให้เลือก สอง คัน ไมล์ ห้าหมื่น นี่ คันนี้แล้วคันนี้ฝาแฝดนะคะ เข้ามาพร้อมกัน สวยๆเลยค่ะพี่ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นหกพัน อีกคันหนึ่งไมล์ ห้าหมื่น นี่ค่ะ ดูชมสภาพภายใน รถไม่ช้ำค่ะพี่นะคะ รถไม่ช้ำนะ รับประกันนะคะ เรามี warranty ให้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่ book service ศูนย์ครบ นะคะ แล้วก็เรื่องตรวจสภาพเนี่ยเรามีการตรวจ station ให้นะคะ ทั้งหมดเกือบ สามร้อย รายการทั่วรถรอบคัน นี่ค่ะ เอาไปใช้งานได้ตอบโจทย์แน่นอนนะ รถคันนี้นะ เผื่อใครท่านใดสนใจนี่ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพเนียนเลยนะ สภาพสวยๆแล้วก็คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่น โล คันนี้มาแค่ ห้าหมื่น โลค่ะพี่กับ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Dionic ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ อีกเช่นเคยนะคะ แล้วคันนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะตัวนี้ไม่หนักมาก รายได้ สามหมื่น อีกเช่นเคย ซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วม ไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะสำหรับรถตัวนี้จ้ะ นี่สภาพภายใน ดูเลยค่ะพี่นะคะ สภาพภายในดูเลยนะคะ อ่าสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวปลดระวางนะคะ รถหน่วยงานที่เข้าศูนย์ดูแลทุกระยะนะคะ สภาพตัวรถถือว่าสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอน หนึ่งจุดเก้า ได้ความประหยัดน้ำมันค่ะพี่นะ ได้ความประหยัดน้ำมันเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะ ขนของได้เยอะ จุคนได้เยอะนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดขนอะไรที่มันหนักๆเกินไปเนี่ย ก็อาจจะมีอืดบ้างกินน้ำมันบ้างนะคะ หรือถ้าใครมีครอบครัวหลายๆท่านเดินทางไกลๆ นี่เลยพี่ สามจุดศูนย์ อีกคันหนึ่ง คันนี้ Isuzu Mu X สีเทาดำค่ะพี่ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Navi นะคะ รถสีเทาดำนะ สีสวยๆ หายากมากๆ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ พร้อมกับตัว Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถมือเดียวป้ายแดง ไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยอ่าชมภายในกันนะคะ สำหรับภายใน นี่เลยจ้ะพี่ภายในลูกค้าดูเลย สวยๆค่ะนะคะกลิ่นหอมมากๆภายในพวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control Paddle Shift มีมาให้แล้วในตัว สามจุดศูนย์ นะคะ เบาะหนังสีดำ มีจอกลางให้นะคะ มีจอกลางให้เรียบร้อยนี่ เห็นไหมคะ ใช้งานได้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานสำหรับรถตัวนี้นะคะ นี่เลย ไฟท้ายก็สวยๆนะ โฉมนี้ก็เป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีนะคะ เป็นรถที่ขายดีอีกโฉมหนึ่งนะ น่าใช้งานสำหรับรถคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้ Fortuner ไมล์ หกหมื่น Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V ปี สิบเก้า นะคะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้บอกก่อนว่าสภาพเข้ามากริบมากๆค่ะพี่รถไม่มีชนหนักนะคะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างสภาพสวยมากๆ รถสีขาวมุกนะ ไม่มีชนหนัก ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ลูกค้าสามารถโทรมาหาเอมมี่ ขอดูตัวสำเนาเล่มรถเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ นี่สภาพภายใน แล้วเลขไมล์พี่ดู หกหมื่น โลจริง ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้น รถคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันอีกอีกเช่นเคยค่ะ ดอกเบี้ย สองจุ จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพ ขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตการผ่อนที่ดีก็รับดอกเบี้ย สองจุดสี่เก้า ไปใช้งานกันได้เลย นี่ค่ะ สีขาวคันนี้สวยๆเลยจ้ะพี่นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อยู่เช่นเคยค่ะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสภาพสวยงามมากๆนะคะ รถปี หนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี วี ดี นี่สวยๆเลย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็คันนี้ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะคะ คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อีกเช่นเคยนะคะ รถสวยสภาพใหม่กริบเลยคันนี้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ สภาพสวยนี่ภายนอกภายใน อ่ะ คลิปนี้นะคะ ก็รีวิวรถประมาณเกือบสิบคันนะคะ สิบคัน สิบสองคันนะคะ เผื่อใครท่านใดชอบคันไหน ก็สอบถามเอมมี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชม ส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้ดูนะคะ เผื่อใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับก็มาได้เลยที่มินบุรีเสรีไทย หาเอมมี่ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตคลิปให้ชมอีกเช่นเคยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ